ตอนที่ 246 ไอ้นั่นที่ตามหา ขณะนี้เผ่าดาโกเนียนนาคีเคลื่อนตัวไปยังจุดถัดไปตามแนวของการขุดหลุม ทว่าในบรรดาพวกเขาไม่มีใคร ที่สังเกตมองด้านบนเลยสักคน ดวงตาของราดาร์กตอนนี้จับจ้องเผ่าดาโกเนียนนาคีเอาไว้ขณะที่กระพือปีกและตามติด ราดาร์กทำการคาดเดาเส้นทางของพวกดาโกเนียนนาคี ก่อนที่จะติดต่อไปแจ้งเตือนอาร์ค เจ้านายพวกมันมุ่งหน้าไปหาเจ้านายจากทางจุดดีแล้ว เฮ้ย เสียงของอาร์คดังผ่านการติดต่อไร้สาย อาร์คต้องขมวดคิ้วขณะที่หันไปตะโกนใส่ราซาก พวกมันกำลังมารีบออกจากหลุมแล้ว รักรักรัก ราซากตอนนี้ตัวเต็มไปด้วยฝุ่นขณะที่เร่งร้อนกระโดดขึ้นมาจากหลุม อาร์คนั้นยังเก็บรวบรวมพั่วให้เรียบร้อยก่อนออกจากหลุมเช่นกัน พอออกมานอกหลุมแล้วเขาก็พบเห็นกลุ่มฝุ่นตลบกำลังเข้ามาใกล้จากทางอีกด้านหนึ่ง แน่นอนว่าเป็นกลุ่มดาโกเนียนนากีที่ราดาร์กนั้นพูดถึง เฮ้ยบ้าจริงเพิ่งจะเริ่มขุดที่นี่เองนะจะมาเร็วเกินไปไหมเนี่ย อาร์คนั้นบ่นอุบขณะที่วิ่งไปอีกด้าน ถูกต้องแล้วหลุมที่เกิดขึ้นในเมืองดาโคเนียนก็เป็นเพราะอาร์คนั่นเองเขาทำการขุดหลุมเพื่อค้นหาอาวุธเอาไว้เผยตัวตนเจ้าปีศาจ ถ้าเกิดว่าเราหาเจอก็มั่นใจได้เลยว่าจะเผยตัวตนไอ้ปีศาจนั้นได้ พอปีศาจนั้นเผยตัวออกมาพวกดาโคเนียนอัคคีก็ไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องต่อสู้กับเราอีก ไม่สิ เผ่าดาโคเนียนอัคคีจะต้องช่วยเหลือเราเพื่อจัดการปีศาจนั่นแทนอย่างแน่นอน เป็นเพราะแบบนั้นอาร์คจึงสั่งการให้ราดาร์คคอยตามติดการเคลื่อนไหวของเผ่าดาโคเนียนอัคคีในขณะที่ตัวเองออกไปขุดหลุมทั่วทั้งเมือง แต่ว่าพูดตามตรงแล้ววิธีการนี้ก็เหมือนกับการเสี่ยงดวง ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าเขาจะหาไอ้นั่นในเมืองดาโคเนียนเจอ หรือไม่เขาก็อาจจะต้องติดอยู่ที่นี่กับปีศาจร้ายตัวนั้นหากว่าหาเบาะแสของไอ้นั่นไม่เจอเมื่อผ่านไปหลายวันแล้ว ก็ไม่รู้ว่าไอ้นั่นคืออะไรนะครับทุกคนแต่มันก็คือไอ้นั่นนั่นแหละไอ้นั่นน่ะคืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ เฮ้ยเอาเถอะ อย่างน้อยระหว่างที่ขุดก็เจอสมบัติเกินคาดคิดอยู่เหมือนกัน อาร์คนั้นเอาอัญมณีสีแดงคล้ายกับทับทิมออกมาจากกระเป๋า มันคือแก่นหินที่อาร์คพบตั้งแต่เริ่มทำการขุดค้น หลังจากลงพลั่วใส่พื้นดินพักๆหนึ่งก้อนหินก้อนเล็กจึงเผยให้เขาได้เห็น นี่มัน ติ้ง หินอัคคีวงเล็บแก่นหิน แก่นหินที่ดูดซับพลังเวทมาอย่างยาวนานขณะที่อยู่ใต้พื้นดินการพบเจอหินลึกลับที่ดูดซับพลังเวทโดยรอบเช่นนี้ในดิเวอร์ไม่ใช่เรื่องง่าย ตามปกติแล้วหินเหล่านี้จะมีสภาพแปรเปลี่ยนได้ตามแต่สถานที่ซึ่งถูกฝังเอาไว้ หินที่ถูกฝังเอาไว้ใกล้กับภูเขาไฟจะทำการดูดซับธาตุไฟ ขณะที่หินซึ่งถูกฝังเอาไว้ใกล้กับบริเวณภูเขาน้ำแข็งจะทำการดูดซับธาตุน้ำแข็ง หินเหล่านี้ต่างมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันออกไปและมีชื่อเรียกว่าแก่นหิน แก่นหินนี้ได้ทำการดูดซับออร่าอัคคีมาอย่างยาวนานเป็นอย่างยิ่งหากเวทมนต์อัคคียังไม่ถูกดูดซับโดยอย่างสมบูรณ์และเกิดการกระทบกระเทือนขึ้นมามันอาจจะระเบิดออกได้ผู้เล่นสามารถใช้มันในฐานะวัตถุดิบวิเศษหรือใช้เป็นระเบิดได้ นอกจากนี้แล้วมันยังมีพลังอำนาจอันลึกลับหากนำไปใส่ในไอเทมที่มีช่องใส่ แก่นหิน อาร์คนั้นโห่ร้องออกมาด้วยความยินดีขณะที่พบเจอไอเทมที่ไม่คาดคิดมาก่อน แน่นอนว่าหินเปลวเพลิงโดยตัวของมันไม่ได้มีค่าสถานะที่ดีเด่นอะไร แต่เหตุผลที่อาร์คโห่ร้องก็เป็นเพราะเจอแก่นหินเข้าให้ ความจริงระหว่างเดินทางทุกๆครั้งที่ตั้งแคมป์อาร์คก็มักจะทำการขุดพื้นไปด้วย หลังจากที่โดนคาราคุณจับตัวไปและบังคับให้ใช้แรงงานเหมือนกับทาสเขาจึงค้นพบว่ามีวิธีการหาสมบัติอย่างการขุดค้นพื้นดินด้วย แต่จุดประสงค์ของอาร์คนั้นไม่ใช่การหาสิ่งของจิปาถะ กล่าวกันตามตรงหากว่าเขาต้องการของจิปาถะ ไปขายมันจะง่ายกว่าหากว่าต้องเลือกออกล่าพวกมอนสเตอร์ อาร์คยังคงทำการขุดค้นต่อไปเป็นเพราะว่าต้องการสมบัติ เพียงแค่การขุดค้นก็อาจจะได้รับสมบัติมาไว้ในครอบครอง มันคือแก่นหินแต่แล้วช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาก็ยังไม่ได้รับผลจากความพยายาม แก่นหินนั้นมักจะถูกฝังเอาไว้ในสถานที่ที่มีพลังหนาแน่นและแรงกล้า หรือก็คือตำแหน่งพื้นดินแห่งพลัง พลังงานอัคคีที่ทำการเก็บสะสมเอาไว้โดยที่ไม่ได้ถูกปลดปล่อยออกได้ถูกฝังเอาไว้ใต้พื้นดินในเมืองแห่งนี้ ใช่แล้ว ทำไมถึงไม่คิดให้ดีนะ เทือกเขาฮารยองเองก็มีพลังเวทมนต์อันมหาศาลเงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับการเกิดหินล้วนเข้าเกณฑ์ทั้งหมด หรือนั่นก็คือ อาร์คนำเอาก้อนหินก้อนเล็กออกมาจากกระเป๋า ระหว่างที่ขุดค้นทั่วทุกที่บางครั้งเขาก็พบเจอกับแก่นหินเปล่า เหตุผลที่อาร์คไม่โยนพวกมันทิ้งไปและแบกมันไปไหนมาไหนก็เป็นเพราะมันมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงพวกมันให้กลายเป็นแก่นหินของจริงขึ้นมาได้ อาร์คนำเอาแก่นหินเปล่าๆใส่ลงไปในตำแหน่งที่หินอัคคีอยู่เมื่อครู่หนึ่ง จากนั้นเขาจึงนำนาฬิกาทรายปีศาจออกมาเพื่อใช้งาน เร่งเวลาสูงสุด ทรายจากส่วนบนของนาฬิกาล่วงหล่นลงไปด้วยความเร็วที่มหาศาล เพียงไม่นานหลังจากที่ทรายร่วงหล่นไปจนหมดเรียบร้อยแล้วแก่นหินที่ว่างเปล่านั้นกลับกลายเป็นถูกเติมเต็มไปด้วยพลัง หากว่ามันยังดูดซับพลังไม่เรียบร้อยก็จะเปลี่ยนเป็นหินอัคคี แต่ว่าแทนที่จะเปลี่ยนเป็นหินอัคคีมันกลับกลายเป็นแก่นหินที่มีสีแดงฉาน สำเร็จ อาร์คหยิบแก่นหินขึ้นมาในขณะที่ทำการตรวจสอบผ่านทางหน้าต่างข้อมูล ติ้ง หินปะทุ แก่นหินชนิดหายาก สิ่งนี้คือแก่นหินที่ดูดซับความร้อนของเทือกเขาวารยองมาเป็นเวลานานหลายร้อยปี เทือกเขาวารยองเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานไฟจำนวนมหาศาล แก่นหินนี้ได้ทำการดูดซับพลังของเทือกเขาวารยองเข้าไปจนมีพลังไฟของโลกอัดแน่นอยู่ภายใน แก่นหินนี้ได้ทำการดูดซับพลังมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งถูกพบเจอในเวลาหลายร้อยปีให้หลัง เป็นไปได้ที่จะสามารถนำไปใช้ในฐานะวัตถุดิบวิเศษระดับสูงหรือนำไปใส่ในช่องไอเทมเพื่อให้เผยความสามารถพิเศษ แก่นหินหายาก มันคือแก่นหินหายากที่ปรากฏเพียงแค่หนึ่งครั้งในช่วงเวลาหลายร้อยปี มีโอกาส 33% ที่จะช่วยสร้างความเสียหายธาตุไฟ 50-100 หน่วย นอกจากนี้แล้วเมื่อเอฟเฟกต์ทำงานมันจะส่งผลกระทบต่อศัตรูทั้งหมดในรัศมี 5 เมตรนับจากตรงหน้าเขา หินปะทุนี้ส่งผลอย่างใหญ่หลวงสมกับชื่อของมัน ในเมื่อมันเป็นแก่นหินหายากที่ทำการดูดซับพลังจากบริเวณนี้เข้าไปอย่างรวดเร็วเพราะการใช้งานเร่งเวลามันจึงส่งผลให้พื้นที่เกิดอาการเย็นตัวลง ได้แก่นหินธาตุไฟหายากแค่แก่นหินหายากก็คุ้มสำหรับความพยายามแล้ว แน่นอนว่าเขาย่อมต้องใส่แก่นหินหายากนี้ลงไปในช่องดาบแห่งพันธสัญญา และหินอัคคีที่ได้รับมาเขาสามารถนำมันไปขายประมูลเป็นเม็ดเงินได้อีกจำนวนหนึ่ง นับว่าเป็นอีกครั้งที่เขาเก็บแก่นหินเข้าสู่กระเป๋าด้วยความภูมิอกภูมิใจ นี่สินะความรู้สึก อิ่มเอมนะ แต่ว่าข้อความที่ปรากฏถัดจากนั้นก็คล้ายกับน้ำเย็นราดเข้าใส่อารมณ์ที่กำลังพวยพุ่ง ติ้ง ความสามารถส่วนหนึ่งของท่านถูกดูดซับไปโดยตัวตนนิรนาม เอ้ยให้ตายสิอีกแล้วเหรอเนี่ย ใบหน้าของอาร์คที่เพิ่งจะสุขใจพลันถูกทำลายลงด้วยความบิดเบี้ยวของที่นี่ นี่ก็เป็นเวลา2 วันแล้วค่าสถานะของเขาโดนสูบลงไปหลายครั้งต่อวัน ก็เป็นเพราะว่าระหว่างเวลานั้นค่าสถานะที่สูญเสียไปเทียบเท่าได้กับ50เลเวล สมุนอัญเชิญของอาร์คเองก็ต้องประสบพบเจอกับค่าสถานะที่หายไปเช่นเดียวกัน เฮ้ยเราไม่มีเวลาเหลือแล้วถ้าเราเสียค่าสถานะไปมากกว่านี้แล้วก็ไม่มีอะไรจะรับประกันได้เลยว่าจะเอาชนะปีศาจนั้นได้ ถ้าเรายังหาไอ้นั่นไม่เจอจนถึงวันสุดท้ายได้จบเห่แน่ ปัญหานี้เร่งเร้าทำให้อาร์คต้องเร่งทำการไปที่จุดอื่นและขุดค้นอีกเป็นการเร่งด่วน เป็นเพราะการขุดระหว่างเดินทางทักษะการขุดค้นในตอนนี้จึงกลายเป็นขั้นสูงเรียบร้อยพลั่วในมือทำการขุดดินขึ้นมาได้จำนวนมากทุกๆครั้งที่ทำการเหวี่ยงใช้ ราซากยังคงช่วยใช้โล่ทำการขุดดินขึ้นมา ทั้งราดันยังช่วยกลืนดินเข้าไปก่อนที่จะนำไปคายทิ้งเอาไว้ที่อื่น หลังจากที่อาร์คและสมุนอัญเชิญปีศาจรวมตัวช่วยกันขุดขึ้นมาพักหนึ่งร่างกายก็มอมแมมกันไปไม่น้อยแต่อาร์คก็ยังคงไม่อาจจะเก็บกู้ไอ้นั่นกลับมาได้ อาร์คทิ้งพลั่วลงก่อนจะเริ่มครุ่นคิดอีกครั้ง เอ๊ะนี่เราทำอะไรพลาดไปหรือเปล่านะ ไอ้นั่นมันมีอยู่จริงหรือเปล่าเนี่ย กระทั่งว่าไอ้นั่นคงอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน 100% มันก็ยังคงมีปัญหาอยู่ เมืองดาโกเนียนเป็นพื้นที่จำกัดที่กว้างถึง 4-5 กิโล แม้จะเหมือนกับเป็นพื้นที่ไม่มาก แต่ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะขุดค้นทั้งหมดและพบเจอไอ้นั่น ด้วยพลั่วและแรงขุดของคนเพียงเท่านี้ในระยะเวลาที่จำกัด และยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ปีศาจนั่นก็จะยิ่งดูดซับเอาความสามารถของเขาไปมากเท่านั้น เราทำพลาดไป ตั้งแต่แรกเรามัวเสี่ยงโชคที่มีอัตราความสำเร็จที่น้อยนิด เขาควรจะไปสู้กับพวกดาโกเนียนอัคคีให้รู้แล้วรู้รอดตอนที่ค่าสถานะโดนสูบออกไปตั้งแต่ครั้งแรก แต่กระทั่งว่าเขาปล่อยวางแล้วหนีออกจากดาโคเนียน มันก็ยังดีกว่าจะต้องตายแล้วสูญเสียค่าสถานะไปจนถึงตอนนี้ หากค่าสถานะนับรวมเท่ากับเลเวล50 ที่หายไปเรียบร้อย ตอนที่เขาตายนั่นหมายถึงจะต้องสูญเสียไป50เลเวล ความพยายามที่เพิ่มค่าสถานะเรื่อยมาของเขาไม่นับว่าเป็นศูนย์เปล่าหรอกเหรอ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นมาน่ะ มันคงดีกว่าถ้ายอมแพ้ตรงนี้แล้วออกไปเลย อาร์คที่กำลังพิจารณาอยู่พลันโดนขัด เจ้านาย เจ้านาย ราดาร์กบินมาทางนี้ขณะที่ลิ้นห้อยเพราะอาการหอบ อะไร พวกเด็กคนนี้น่ะคีกลับลงมาทางนี้เหรอ ไม่ขอรับ พวกมันมุ่งหน้าไปทางอีกด้านนึง ขอน้ำให้ข้าหน่อย ที่นี่ร้อนเกินไปแล้วขอรับ นี่นายพูดเรื่องอะไรนะ ไม่รู้หรือไงว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงนะ ฮีข้านะรู้นะ แต่ข้าไม่มีแรงจะกระพือปีกแล้วนะขอรับ ให้น้ำข้าสักหน่อยไม่ได้เลยหรือยังไงนะ ก็ได้ ข้าไม่ทำมันแล้ว ข้าหรืออยากจะทำอะไรก็ตามใจเลย ราดากลงไปชักดิ้นชักงอกับพื้นเหมือนกับเด็กหัวร้อน เป็นเพราะว่าไม่ได้ของที่ต้องการ เฮ้ยไอ้เจ้านี่ก็ดันมาทำตัวแบบนี้ตอนที่เรากำลังหมดแรงเนี่ยนะ แต่ว่าอย่างไรแล้ว เรื่องนี้จะโทษราดาร์กเองก็ไม่ถูก กระทั่งว่าแก่นหินช่วยดูดซับออร่าธาตุไฟในเมืองนี้ไปแล้ว แต่ว่ายังไงมันก็ยังคง อยู่ในพื้นที่ลาวา ในขณะที่อาร์คใช้พลั่วขุดอย่างลืมเหนื่อยนี่ก็เป็นเวลา2วันแล้วที่ไม่ได้เรื่องอะไร ราซากและราดันเองก็เริ่มหมดแรง ราดาร์กที่ต้องคอยบินอยู่ตลอดเวลาเพื่อเฝ้าสังเกตการพวกดาโกเนียนอัคคีเองก็ไม่ต่างกัน ในเมื่ออ้วนขึ้นจากเลือดของอาร์ค ราดาร์กจึงต้องแบกรับภาระน้ำหนักเพิ่มขึ้นทำให้ต้องใช้พลังงานเพิ่มไปอีก เฮ้ยช่วยไม่ได้นะ อาร์คถอนหายใจขณะที่นำดาบออกมา แน่นอนว่าในเมืองดาโคเนียนแห่งนี้ไม่มีน้ำสักหยด ตอนแรกก็กังวลเรื่องของปากท้องอยู่ แต่อาร์คก็สามารถหาทางแก้ไขเพื่อให้ได้รับน้ำมาอย่างรวดเร็ว เขาใช้ดาบแห่งธาตุซึ่งมีธาตุหลากหลายได้ เมื่อใช้ธาตุน้ำแข็งกับดาบผสมผสานกับความร้อนของพื้นที่มันจะเกิดการควบแน่นขึ้นในอากาศให้กลายเป็นหยดน้ำ วิธีการนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าที่จะได้รับน้ำมา ธาตุของเวทมนต์ยังโดนสะกดข่มเป็นเพราะคุณลักษณะพิเศษของพื้นที่อีกด้วย หากว่าเป็นแม่น้ำก็มีความเป็นไปได้ที่จะทำน้ำแข็งมากินบิงซูสักถ้วยหนึ่ง แต่ว่าที่นี่คือเมืองดาโคเนียน การทำน้ำแข็งออกมานับว่ายากเย็น อาร์ควางดาบลงบนหม้อก่อนที่จะเริ่มได้รับหยดน้ำหล่นลงมาทีละน้อย นอกจากสมุนอัญเชิญของเขาแล้ว เขายังต้องคอยแบกรับภาระขาดน้ำเช่นเดียวกัน ตอนที่เห็นหยดน้ำเขาก็อดไม่ได้ที่จะต้องถอนหายใจออกมา เฮ้ย ที่นี่สภาพแวดล้อมโหดร้ายจริงๆ ไม่มีน้ำอยู่แถวนี้เลยสักหยดหนึ่ง ถ้าเกิดว่าพอจะมีน้ำอยู่บ้าง เราคงไม่ต้องใช้ดาบแห่งธาตุผลิตน้ำขึ้นมาแบบนี้หรอก อาร์คพึมพำกับตัวเองจนกระทั่งวูบหนึ่งในสมองของเขาคล้ายกับโดนกระแสไฟฟ้าลั่นเข้าใส่ ฮะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่นะ อาร์คลุกขึ้นยืนมองรอบด้านด้วยสีหน้าโง่งม บริเวณ10 เมตรแถบนี้มีหลุมอยู่ไม่น้อย โอ้ พระเจ้า ถึงกับทำเรื่องแบบนี้เหรอ นี่เราโง่ถึงขนาดไหนกันแน่เนี่ย ทำไมถึงเสียเวลาไป2 วันโดยเปล่าประโยชน์ ทั้งที่ยังมีวิธีการง่ายกว่านี้ เรื่องบ้าบออะไร ทำไมเราถึงวิ่งพล่านไปทั่วเพื่อขุดหลุมกันนะ อาร์คเร่งร้อนเก็บดาบและพลั่วโดยทันที ราดัก ราซะ ไม่มีเวลาแล้ว ตามมาแล้ว ขอรับ แต่น้ำ เงียบนะ ไม่มีเวลาแล้ว ครับผมก็ <laughs> สำหรับในตอนนี้จบลงไปแล้วนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่า ไออาร์คเนี่ยมันผุดไอเดียอะไรขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อใน part ถัดไปนะ ขอบคุณที่อยู่ฟังผมนายกระเบื้องจนจบคลิปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ